วัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิก เอฟ ซี ช่องนครแงะทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ สุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่พัดรุ่นเททองปี หกสอง อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆอ่า แต่วันนี้ พิมพ์ที่ผมจะนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันก็คือ เป็นพิมพ์เตารีด rare item หายากสร้างน้อยนะเพื่อนๆ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองระฆังนะครับ เนื้อทองระฆังพิมพ์เตารีดจัดสร้างเพียง เก้าสิบแปด องค์เท่านั้น จำนวนการสร้างเท่ากับ อายุของหลวงปู่ในปี หกสอง นี่นะครับเพื่อนๆ พระเครื่องที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้คือ เนื้อทองระฆังพิมพ์เตารีดลงยาจีวร ในจำนวนการสร้างของเนื้อทองระฆังจะอยู่ที่ เก้าสิบแปด องค์ องค์ที่นำมาลงยาจีวรนะครับ จะลงท้ายด้วยเลข หก แล้วก็เลข เก้า นะเพื่อนๆ สิ่งที่พิเศษ ออกมาจากเนื้อทองระฆังแบบธรรมดาก็คือจะเป็นลงยาจีวรตรง อ่า ตรงจีวรของหลวงปู่นะครับ ตรงจีวรตรงสังฆติ แล้วก็โค้ดศาลาเขาจะตอก สองโค้ด ตรงสังฆติ บนมือหลวงปู่กับใต้ล่างมือหลวงปู่แบบนี้นะเพื่อนๆ จะมีสองโค้ด เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบแบบธรรมดาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ผมก็มีเนื้อทองระฆังอยู่ สององค์แบบธรรมดานี่นะครับ แบบธรรมดาจะมีโค้ดเดียว ใต้มือของหลวงปู่ แต่ถ้าเป็นแบบ rare item สร้างน้อยหายากจะมีสองโค้ด และเป็นแบบลงยาจีวร จะลงท้ายด้วยเลขหกแล้วก็เลขเก้า จะนำมาลงยาจีวรนะเพื่อนๆ ใน เก้าสิบแปด องค์ก็จะมีเพียงแค่ สิบเก้า องค์บนโลกเท่านั้น เห็นไหมครับ เลขหกกับเลขเก้า คมชัดสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ โค้ดพิเศษ ครับจะเหมือนกันจะโค้ดจะตอกเหมือนกันนะครับ จำนวนการสร้างทั้งหมดของพิมพ์เตารีดนะเพื่อนๆก็ประมาณ เจ็ดร้อย องค์เท่านั้นนะครับ รวมทุกเนื้อ ก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเงิน เนื้อนวะ เนื้อชุบเงินโบราณ เนื้อตะกั่ว แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ รวมแล้วทั้งหมดประมาณ เจ็ดร้อยกว่าองค์เท่านั้นนะเพื่อนๆโอ้โหเป็นพระเครื่องที่ถือว่า สร้างน้อยหายากแล้วก็ วาระจัดสร้างชัดเจนนะครับ ที่ระลึกงานหล่อรูปเหมือน หลวงปู่เทศวัดสัตว์ทะเลนะครับก็เป็น พระอาจารย์ของหลวงพ่อพัดหรือหลวงปู่พัด ด้านข้างนะครับตัด จากคลิปก่อนที่ผมเคยบอกว่าตัวตัดลักษณะจะต้องเหมือนกันนะเพื่อนๆ บางทีในแต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็จะมีความคล้ายคลึงกันตัวเก๊แท้เนี่ยเราชี้ตำหนิเก๊แท้เราจะไปดูตัวตัดอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเราแค่ดู เป็นแนวทางได้ครับว่าลักษณะของ การตัดนั้น ให้ดูเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็ถือว่าจ่ายตังค์ได้นะเพื่อนๆนี่ จะจับยากหน่อย แต่ก็ถ้าเป็นพิมพ์ตัวตัดที่ผมเคยชี้ตำหนิ จากคลิปก่อน ตรงนั้นนะครับถือว่าจ่ายตังค์ได้เลย นี่นะครับ รอยการขาดรอยอะไรจะคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกัน ก็เป็นอีก หนึ่งรุ่นหนึ่งพิมพ์นะครับที่น่าสะสมที่สุดนะเพื่อนๆพิมพ์เตารีดเนี่ยเป็นพระเครื่องที่ สร้างน้อยที่สุดในบรรดาพระเครื่องของหลวงปู่พัดและก็เป็นพระ ยุคต้นนะครับปีหกสิบถึงหกสามเนี่ยเป็นรุ่นที่หลวงปู่ได้รับกระแสนิยมเป็นจำนวนมากนะครับ ผู้คนก็ต่างให้ความศรัทธาหลวงปู่ เรียกได้ว่า เป็นรุ่นแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้นะครับ เททองก็จะประกอบไปด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีรูปหล่อ แบบนี้อีกหนึ่งแบบ แล้วก็จะเป็น เจริญพรบนแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ด้วยกันสี่พิมพ์ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาสะสมนะ แล้วก็จะมีพระนาคปก อ่านี่นะครับ รุ่นนี้เขาจะประกอบด้วยสี่พิมพ์นี้นะครับนี่ จะอยู่ในกล่องใหญ่กล่องรายการลุ้นเนื้อแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ กล่องแบบนี้เก้าสิบแปดปีเททอง วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสอง เห็นไหมครับ ที่ระลึก เททองหล่อรูปเหมือนหลวงปู่เทศวัดสัตว์ทะเลเมื่อก่อน ออกมาใหม่ๆจะอยู่กล่องรายการลุ้นเนื้อแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ชุดกรรมการพิเศษเททอง เราจะไม่สามารถรู้เนื้อได้ว่าข้างในเป็นอะไรนะเพื่อนๆ คนที่ได้แบบลงยาจีวรไปนะครับ ถือว่ามีบุญบารมีมากๆนะครับ ถือว่าโชคดี เป็น rare item หายากสร้างน้อย ไม่ต้องลงยาจีวรครับ แค่รูปเหมือนปั๊มแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็สร้างน้อยนะครับ สร้างเพียงแค่สองเนื้อเนี่ย สี่พัน กว่าองค์เท่านั้นนะครับ ไม่ถึงหมื่นครับ สี่พัน กว่าองค์เนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆสะสมรูปหล่อของหลวงปู่พัดนะครับ อนาคตผมคิดว่าจะเป็นวัตถุมงคลที่มีมูลค่าสูงแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยครับ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็ต้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ